ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sword of Justice นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคน ประสบปัญหาพบเจอกันตั้งแต่ quest สุดภูเขาสิ้นทะเลนะครับ ก็จะเจอกันเยอะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของสุดภูเขา สิ้นทะเลจะได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าหลายคนอาจจะมีการย่อยของที่ผิดออกไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะ ใช้ได้ไม่หมดเหมือนกัน เพราะงั้นก็ลองเอาเป็นตัวช่วยดูแล้วกันว่ามันจะมีสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับ อย่างแรกคือกดด้านขวาครับ ผมจะไม่บอก Escape แล้วกัน เพราะบางคนเล่นในมือถือเนาะ กดที่ขวาบนออกจะโผล่ขึ้นมานะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือกดที่บันทึกนะครับ แล้วก็อันกลางนะครับ ขอรับแป๊บหนึ่งนะ ไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะครับ ขอรับนิดนึง ก็กดที่ร่องรอยครับผม แล้วก็คือ Relic Codex นะครับผม ทีนี้มันจะเข้ามา มันจะมี list อย่างเงี้ยครับ คือเนี่ยสามารถสังเคราะห์ได้ ก็คือมันจะในกรณีของบางอย่างที่เรา ทำย่อยไปแล้วนะครับ มันก็จะสามารถแบบสร้างกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็นะลองดูแล้วกันนะครับอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะบอกว่าเนี่ยมันต้องการหินอะไรเงี้ย เพราะตอนเราย่อยมันก็ได้หินอยู่แล้วเนาะ มันก็แบบเหมือนกับว่าถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องใช้หินอะไรเงี้ย คุณก็ลองหาอย่างไอ้พวกเนี้ยสมมติคุณเผลอย่อยเข้าไปอย่างเงี้ย ไอ้พวกของที่เอามารวมเป็นอันนี้ใช่ไหมถังจู้อย่างเงี้ย คุณเอาเผลอย่อยไปมันก็โอกาสที่จะได้นี่มาอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นพวกของเนี่ยสามารถสังเคราะห์ได้ พวกสร้อยพวกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีราคาของมันนะครับ ว่าหลังๆเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็นแบบใช้หินบ้าง ถ้าเป็นสีแดงก็ใช้อะไรเงี้ย ก็ลองหาดูครับว่ามีสิ่งที่ต้องการหรือเปล่า ว่ากำลังอะไรหายไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางทีเผลอนิ้วลั่นอย่างเงี้ยเข็มเหหิมะเหมันอย่างเงี้ยทำ quest มามีอันเดียวอยู่ดีแตกมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นของไอ้สุดภูเขาที่ทะเลก็อันนี้จะเป็นอันใหญ่ที่รวมแล้วนะครับ ก็จะเนี่ยมันก็จะมีบอกให้ดูนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ ว่ามีไหม ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยหลายคนได้บ้างนะ ไม่อาจจะไม่ได้หรือได้ แต่ว่าบางคนผมเชื่อว่าอาจจะมีคนที่แบบเผลอย่อยนู่นย่อยนี่แล้วนิ้วลั่น เพราะว่าผมก็เป็นคนที่นิ้วไวพอสมควรเหมือนกันบางทีแบบ สมองคิดได้แต่นิ้วลั่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ของหายไปบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นทางแก้ที่ดีลองเก็บไปคิดพิจารณาดูเอาละกันนะครับ ว่ามันจะช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ นี่ก็เป็นแบบระบบที่ค่อนข้างจะช่วยได้ระดับหนึ่ง อะไรที่มันเป็นของสำคัญสำคัญมันก็พอมีในนี้ให้บ้างแล้วนะครับ ลองหาดูนะ ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ ก็เหมือนเดิม ก็ใครยังไงก็ฝากกด Subscribe หน่อยก็ได้นะ ตั้งเป้าไว้ว่า 10,000 ซับนะครับ 10,000 ซับก็อยากจะให้ถึงสักทีนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ